ตกต่ำหรือจุดจบ บรูค ดนุพร ปุณณกันต์ สสบัญชีรายชื่อ และก็โฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาแถลงข่าว กรณีที่มีการมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะถึงช่วงตกต่ำหรือบางคนพูดถึงขั้นว่าอาจจะเป็นช่วงจุดจบของพรรคเพื่อไทย ภายหลังจากที่เจอเรื่องร้ายๆหลายเรื่อง ตั้งแต่ นางสาวแพทองธารชินวัตรหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 จากกรณีคุยสนทนากับฮุนเซน เรื่อยมาจนถึง นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 แล้วก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งพรรคก่อนหน้านี้เนี่ยถูกจำคุกในข้อหาที่เรียกว่ายังไม่รับโทษในคดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ล่าสุดเนี่ยผลโพล จากการสำรวจเนี่ยของหลายสำนักก็บอกว่าคะแนนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยน้อยกว่าพรรคประชาชน น้อยกว่าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็แค่สูสีกับพรรค พลังประชารัฐนี่คือช่วงที่พรรคเพื่อไทยถือว่าตกต่ำเป็นที่สุดแล้ว แต่ตัวบรูค ดนุพรก็ยังยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เคยผ่านความยากลำบากแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง เคยผ่านการเรียกว่ายุบพรรคมา2หน เคยผ่านการถูกปฏิวัติจากผู้นำทางทหารมา2หน แต่ทุกครั้งพรรคเพื่อไทยก็กลับมาได้ และก็สามารถยืนหยัดเป็นเรียกว่าสถาบันทางการเมืองของไทยได้มาโดยตลอด มีนายกมาแล้ว 5-6 คน แล้วก็มั่นใจว่าในการเลือกตั้งที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะกลับมาได้ แล้วก็ยืนยันพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน แล้วก็จะชูนโยบายแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน นี่คือเสียงของโฆษกพรรคเพื่อไทย ส่วนจะถึงช่วงของการตกต่ำหรือจะเป็นช่วงแห่งการจุดจบของพรรคเพื่อไทย คนไทยเท่านั้นที่จะให้คำตอบ